นกเขาเข้าแล้วครับ ต้นนี้แหละ นี่ต้นนี้ สวัสดีครับพี่น้อง สวัสดียามมื้อเช้าครับมื้อนี้ ออกมาจอบนกแต่เช้าคือเก่าครับมื้อนี้ ยังบ่ 6 โมงตรงอยู่ครับ แล้วก็มาฮอดหมายเก่านะครับ ที่เคยมา ต้นกอกนำหมู่นี่นะครับ นำต้นกอกต้น จักจะหมานบ่หมานครับมื้อนี้ เบิ่งบรรยากาศรอบๆ ครับ กกไม้นำหมู่นี้นะครับ มาลุ้นไปนำกันครับ ว่าจะหมานบ่หมานเนาะครับ มาเนาะมื้อนี้เนาะ ขอบคุณหลายๆ เด้อครับ พี่น้องที่เข้ามาติดตาม ที่เข้ามารับชม ผู้ใดบ่ทันกดติดตามก็ฝากกดติดตามช่องนำเด้อครับพี่น้อง ช่องผมนี่ก็อาจจะได้ล่าแนวนี้อีกจักสิ้นเดือนนี่มั้งครับ เบิ่งๆ ทรงแล้ว เดี๋ยวก็จะได้พักการล่าไปอีกเป็นช่วงใหญ่เลยล่ะครับ เพราะว่า เดี๋ยวผมต้องลงกรุงเทพฯ แล้วนะครับ โควิดซาจักหน่อยนี่ก็ลงนะนี่ แต่ว่าช่วงนี้ก็จะได้มาล่าดูๆ ทุกเกือบเช้าแลงอยู่นี่เนี่ย เพราะว่าผมกลับมาบ้านนะครับ ร้านผมทำงานอยู่กำหนดปิดเดือนครึ่งครับ แต่ว่าปิดเดือนครึ่งซื่อ แต่ว่าบ่ทันมีกำหนดเปิดนะครับ ว่าเปิดมื้อใด แล้วแต่รัฐบาลเขาเจ้าครับ ก็สิว่าแล้วแต่รัฐบาล เพราะว่ารัฐบาลเขาบ่ให้ขายของแบบนั่งกินอยู่ร้านนะครับ ก็เลยได้หยุดกลับบ้านครับ ผมกลับมาแต่พู้น แต่วันที่ 22 มีนาครับ มากักตัวก็จนครบอยู่นาก็จั่งได้เข้าบ้านครับ ทุกมื้อนี้อิสระแล้วล่ะครับ หนทางเลาะ เลาะก็เลาะอยู่ทุ่งนาคือเก่านะครับ นี่แหละ เบิ่งบรรยากาศก็ฟังเสียงนกไปซะก่อนนะครับเนาะ คันเซาได้ล่าแล้วก็อย่าลืมกันเด้อครับ บ่ได้ล่าแนวนี้แล้วก็เดี๋ยวจะพาเบิ่งการเฮ็ดอาหารญี่ปุ่นเนาะครับเนาะ เพราะผมอยู่ร้านอาหารญี่ปุ่น ครับ มื้อนี้ก็ติดตามกันเลยครับพี่น้องครับ นกเขาเข้าแล้วครับ ต้นนี้แหละ นี่ต้นนี้ แต้มแรกเขาก็มาครับ มาจนสวย มาข้างหลังพร้อมมื้อนี้ แต้มแรก โอ้ย ไปเก็บผลงานครับ นกเขาครับ อยู่กอไผ่ข้างหลังหม่องจอบคือเก่านะครับ จอบใส่นำหมู่นี่ นัดแรกที่ผมยิงอยู่นี่ มันมาสามโตครับ ต้นนี่ สองโตมันบินออกไปทางพี้ อีกตัวหนึ่งมันน่าจะเจ็บแล้วครับ ตัวผมยิงมันลงไปทางพุ้น ผมนำไปเบิ่งบักไกลหนึ่ง พุ้นเห็นมันบินคอยไปทีละต้นทีละต้น ผมก็เลยบ่นำไปเลยนะครับ นกเขาตัวนั้น มันเขาก็มาได้แต้มแรกนี่ครับ อยู่นี่แหละ ใครอยู่บ่ค้างกอไผ่ ตกใส่ด้วยแท่งยามมันค้าง เพราะผมยิงอยู่ทางในอยู่ครับ อยู่ไสเนาะ โอ้ ตกปุกโลดตัวเลย อ้าว คือหาบ่เห็นเนาะครับบัด ตกลงเป็นแป้น นี่แหละครับพี่น้องผลงาน ไปหาบักดนหนึ่งยิงตกมาแล้ว มาแต่มันพลิกมาใบตอง ใบตองทับมันตกว่าใบตองดีดขึ้นแนวเลยแล้วทับ มื้อนี้ว่าจะหมกนะครับ ลองเบิ่งหมกใส่ใบตองคือเพิ่นบอก เอฟซีเพิ่นว่านะครับเนาะ ก็สิเป็นตาแซ่บอยู่ได้ใส่ผักชีลาวนำเนาะครับเนาะ นกมันๆ ครับ นกเขา บ่อยากบอกเลยว่าแบบฟลุก ถืกไต้หู บ่ว่าฝีมือดอก ฟลุกดีกว่า เออ นกแบบมัน มาเด้อพี่น้องมากินหมกนกเด้อ หมกใส่ผักชีลาวคือจะแซ่บแซ่บเลยเนาะคือสิหอมผักชีห่วยๆ เดี๋ยวก็แล้วเข้าอยู่เด้อครับนี่ ปรุงแล้วครับก็ปรุงธรรมดานะครับหมกคือสิหมกทั่วไปใส่ ชูรส รสดีปรุงรสจักหน่อยแล้วก็น้ำปลาเท่านั้นครับ พอแล้วมันจะเข้ม ตำให้มันเข้ากันซะก่อนนะครับเนาะ ซิมบ่ได้เด้อบาด เอาผักลงบาด หอมผักชีลาวตั้งแต่ซอยที่แรก <laughs> เฮ็ดหมกเดียวพอนะครับ อย่าปิ้นลงเด้อ โอ้ วนได้หน่อยๆเด้อครับเนี่ยหมกบักใหญ่นึง โอ้ จะแซ่บครับพี่น้องเอ้ย หมกนกเขาครับตัวเดียว แขนๆ ยิงปืนหลายนัดอยู่ครับสองสามนัดนี่แหละมันก็บ่ถืกเนาะ ถืกตัวนี้ก็หาบักดนจั่งซั่วสิได้ นั่นก็พอได้แล้วเข้าง่ายครับพี่น้อง จักโมงดูอยู่นี่หิวข้าวแล้ว ห่อไปโลดบ่ต้องงาม หนึ่งหมกใหญ่ๆนะครับเนาะ เอ้ย คักปานหยัง หม้อก็ฮ้อนแล้ว นี่ หมกแบบหนึ่งนะครับ อีกจัก10 นาที 20 นาทีครับ ก็สุกแล้วนะครับเนาะอีก20 นาทีก็พอแล้วล่ะคือ ผ่านไป 25 นาทีแล้วครับ ออกมาเบิ่งก็น่าจะสุกแล้วล่ะ มาเด้อครับ มากินข้าวนำกันเด้อ สุกแล้วเด้อบัด เบิ่งหมก แบบหอม ขอชิมมันก่อน โอ้ พอดีเด้ นี่นะครับ พอได้หากิน พอแล้วข้าวเช้าเนาะ แบบถึงเครื่อง สิกินข้าวเด้อครับ บ้านพี่น้อง ครับ สำหรับคลิปไปยิงนกมาหมกลองเบิ่งนะครับ FC เพิ่นบอกว่าหมกกะแซ่บ แซ่บอีหลีครับ ขอบคุณหลายๆ ที่เข้ามาติดตามเบิ่งคลิปเด้อครับพี่น้อง ไผบ่กดติดตามช่องก็ฝากติดตามนำครับ สำหรับคลิปนี้ก็ขอจบไปเพียงเท่านี้แหละครับ สวัสดีครับ